นั่งอยู่ ริมสระน้ำแล้วก็มีความสุขนะครับ ยังไม่ลงเล่นน้ำรอภรรยา ภรรยาผมก็นอนมากครับ เรื่องนอนหลับของภรรยาผมนี่เป็นเป็นสิ่งที่เธอชอบที่สุดบอกว่ามีความสุขกับการนอนหลับเนี่ย เธอสามารถนอนได้ในประมาณสักสิบชั่วโมงนะ ของผมนี่แค่เจ็ดชั่วโมงพอแล้วนะ ผมก็วันนี้มานั่งอยู่ที่ ริมสระ ยังไม่ลงน้ำ ถ้าภรรยาตื่นมาตอนนี้ก็ต้องลงด้วยกัน ชอบเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะ ผม ชอบร้องให้ผู้สูงวัยเพื่อนๆผมฟังอยู่เรื่อยก็คือว่า เจอไม้งามยามขวานบิน <laughs> โอ้เนื้อเพลงนี่มันดีจริงๆผมชอบนะ บอกเอาบุญคุณคุณเพื่อนชายถ้าเจอไม้งามงามยามขวานบิน ต้องใจถึงจึงจะได้กิน อย่าตัดสินที่รอยตีนกาแค่อายุเป็นเพียงตัวเลข ถ้าจะรักกับคนที่เด็กกว่า ต้องมีทั้งทุนและปัญญา มันหายาบำรุงร่างกาย ต้องไปยอมผมที่มันงอกให้ดำและทำให้ดูเก๋ ใส่กางเกงยีนให้เท่เหมือนคนรุ่นใหม่ และคอยมันเอาใจ ชวนเธอไปเต้นรำในเธคในบาร์โชว์ลีลาวะลวดลายอย่าให้ใครเขาว่าเราแก่ แก่แต่ตัวแต่ใจต้องสู้ แต่อย่าให้เมียรู้เป็นชายได้ ขืนเมียรู้ก็จะเป็นภัย ร่างกายจะมีบาดแผล <laughs>